กูสร้างเวรสร้างกรรมให้ตัวเองแท้
เจ้ามินทรา เขาคิดไม่ซื่อเมื่อเอาชนะด้วยฝีมือไม่ได้ เขาจึงใช้เล่ห์เพทุบายเพื่อจะเอาชนะเจ้ารามินทร ด้วยบ่วงบาทบ่วงนี้ ด้วยวิธีการ ควบขี่อาชาและหวังจะใช้บ่วงบาท คล้องไปที่ตัวของรามินทร
เมื่อกี้ก็มาแล่แต่ก็เสียท่าไปรอบ
รามินทรหารู้ไหม
มาลูดตู้ก็เสียท่าครับ
ว่าเขากำลังจะถูก
มาล่อต้อจะเอาเขาอีกแล้ว
จับในไม่ช้านี้
โอ้เวรกรรม
ไอ้รามินทร
ฝีปากก็ไม่ตก
คนอย่างมึง ในเมื่อกูสู้มึงไม่ได้ กูอยากจะรู้ ว่ามึงจะเก่งแค่ไหน ถ้ากูลากมึงสะเทินน้ำสะเทินบกข้ามเขาสัก3 ลูก
โอ้โห
มึงจะรอดตาย ก็ถือว่ามึงหนังเหนียวจริง เพราะฉะนั้น ชีวิตมึงต้องแลกด้วยชีวิต กลับคืนให้กับแม่กู
และทันใดนั่นเองเจ้ามินทราเอาบ่วงบาศคล้องไปที่ร่างของเจ้ารามินทร ไว้ไม่ทันไวครับคุณผู้ชม เจ้ารามินทรตกหลุมพรางของเจ้ามินทราลูกชายของตน
ไอ้รามินทร
เวรกรรมวะ
มัวแต่นอนคุดคู ไหวมันไม่ทันไวหรอกเว้ย คนแก่อย่างมึงสมองไม่ทันกูหรอกฝีมือกูสู้มึงไม่ได้ แต่ตอนเนี้ย กูเชื่อว่ามึงน่ะเป็นรองกูกูเป็นต่อมึงแล้ว
เจ้าเล่ห์ไม่ผิดพ่อมึงครั้นเมื่อกูเสียกรุงพ่อมึงก็สู้กูไม่ได้ แอบย่องเข้าไปเผาเมืองกู
โอ้โห นี่มึงดูถูกถึงพ่อกูเหรอไอ้บาซบได้เลย
เฮ้ย เฮ้ย
ยื้อยุดพุทธชาติสอง
โอ้ย โอ้ยลูตู้โลโต้มา
อะไร
โลโต้
รอดต่อพ่อมึงไง
ไอ้มหาดเล็กพยายามจะบอกใบ้ ว่าเขาทั้งสองคนคือพ่อลูกกัน
มา
พูดไงดีวะ
มา มา
มินทาซ้อมเจรามินทรอย่างหนักหน่วง
เดี๋ยวช้ำในตาย
ข้ามเลยดีกว่า
ไอ้รามินทร มึงต้องตายด้วยนะมือของกูมา ให้มาบอกให้มาบอกให้มา
โอ้ย
เอาสิรออะไร
ไหวไหมไหวไหม
ถึงมินทราจะเจ้าเล่ห์แต่เขาก็ยังอ่อนหัดยิ่งนัก
ไหวไหม ไหวเปล่าไหวเปล่า
มีแรงหรือเปล่า
ต้องไหวนะ
ถ้ามีปัญญาก็ลากกูไป ถ้าไม่มีปัญญามึงก็อย่าลากกูไปแน่จริงปล่อยเชือกมาสู้กับกู
อย่าไปทำเขา อย่าไปทำเขาเลย มันเป็นบาปเป็นกรรม
มินทายื้อยุดฉุดกระชาก
อย่าไปทำเขา
ไม่ยอมปล่อยง่ายๆคุณผู้ชมครับ
ไปเลย
เรตยาเธอเห็นได้ชัด ว่านี่คือผัวและลูกของเขา
เอาสิวะ
พงอย่าไปทำเขา
มึงต้องตายด้วยนะมือของกู
กูไม่ไป
มา
ไม่ได้ลูก
กูบอกให้มึงมา กูบอกให้มึงมา
เรตยาทนไม่ได้
โห
จึง
อีแดงยา
เอามีดตัดบ่วงบาปนั้นทิ้ง
อีบัตร
เอา
มากู
ไหว
เอามาเอามาไปเอามาไป โอ้โห โง่จริงๆ
หมาติดโอ้โหนานๆเล่นที
จะทำแบบนี้ไม่ได้อะลูก
มันก็ต้องลืมกันนั่งสิ
อีแดงยา
กลับเถอะ
อ๋อ ผัวเมียมาช่วยกันอย่างนั้นเหรอ
เนตยา
พ่อมึง
เนตยาแม่มึง
ผัวเมียเจอกัน มันไส้ แน่นั่นไงนั่นไงรักกันมากพันพัวพันกันเลยไงเป็นไงล่ะ
ครบเลยครบ เอา
นานๆเจอกันทีครับผัวเมีย
เป็นไงบ้างแม่มึงเป็นอะไรหรือเปล่า
แม่ไม่เป็นไร
พ่อคิดถึงจังเลย
แม่ก็คิดถึง
พ่อคิดถึงแม่จังเลย
แม่ก็คิดถึงพ่อ
โอ้โห แม่เอ๋ยแม่เอ๋ยแม่อีเลตยาในเมื่อกูเจอมึงสองคนพร้อมกันก็ดีแล้ว วันนี้เนี่ยกูจะฆ่ามึงทั้งคู่เลย
เอาสิ
สู้เขาไม่ได้หรอก
กูก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่ามึงจะแน่สักแค่ไหน พี่
จ๋า
ไหวไหม
ไหวจ้ะ
สู้
เพื่อแม่พ่อสู้เต็มที่เลย
เก่งที่สุดเลย
ไม่ไหวหรอกมาล่อต้อมาแล่แต้เขาเก่งจะตาย
นี่แหละครับท่านผู้ชมที่มาของคำว่ากรรมลิขิต พ่อแม่ลูกอยู่กันพร้อมหน้า
พ่อมึง
แต่ไอ้เจ้าลูกหาได้รู้ไหม
ผัวกูขนาดนี้กูจะเอาอะไรมาสู้ไหว
ก็ถูกลากลงสามเขาสู้ต่อไม่ไหวแล้ว
เออผัวกูไม่ไหวแต่กูนี่ไหววะ
โอ้โห
โอ้โหพิษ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 
ดัก เอามาสิมา
มา
อดีตหญิงแกร่งฝีมือดีเยี่ยงเรตยาเขาหาได้เคยพ่ายต่อใครไม่
ขอร้อง
นี่เดี๋ยวอีเลเดีย
ขอร้อง
โอ้โหใกล้คอเลยเนี่ย
ขอร้องขอร้องเถอะนะ
เดี๋ยว
ว่าอย่าดิ
ขอร้องขอร้อง ขอร้องอย่าไปทำเขาอย่าไปทำเขานะนะขอร้องนะอย่าไปทำเขานะขอร้อง
โอ้ โอ้ โอ้
อย่าไปทำนะอย่า
โอ้ โอ้ย เลตยาเนี่ยมึงโอ้เดี๋ยวโอ้
อย่าเสียงดัง
พี่มากูดโอ้เลตยา
พระองค์ใจเย็น
จำไว้
ฆ่าเลยแต่อย่าทำอย่างนี้
มึงจะหวงทำไมของมึงมันมีอยู่หน่อยเดียวเนี่ย
อีเลตยามันเสียของ
หน่อยเดียวที่ไหนเล่า ไม่ใช่น้อยนะ
ทำไม
เอามามึงโชว์ดิโชว์ดิ
เขานี่ยืนฉี่ด้วยกันตอนเย็นสองคน
ทำไม
นกกระเหว่าบินผ่านมาเลย
ว่าไง
นกกระเหว่าเหรอ
เออ
กูคิดว่าจิ้งหรีด
โอ้โห อีเลตยา
อะไร มึงเรียกใคร
นางเอกดวงแก้วครับ อย่าทำเลยครับ
ทำไม
ทำไม
ทำไมหรอ
คะ
นี่มันกล่องดวงใจของเจโรดเขา
โอ้ยกูเกลียดอีตัวภาค
ถ้างั้นบอกเจ๊โรดเอามาประกันเลยมาถ่ายประกันเลยถ้างั้นเหยียบไว้ เอาไม่ถ่ายเหยียบไม่ขาดไปเลย
นี่
อีเลตยา
อะไร
มึงจะฆ่าก็ฆ่าเลยมึงอย่าทำร้ายนะจะเอาไว้ใช้ที่เขื่อน
ชาติเนี่ยมึงไม่มีโอกาสได้ใช้แล้ว
ทำไม
ถ้ามึงใช้เมื่อไหร่เนี่ยคนแถวเนี้ยก็จะเอามีดปักหัวมึง
มึงจะมา เอาสิอีเลตยาถ้ามึงจะฆ่ามึงก็ฆ่ากูเลยกูยอมตาย
กูบอกมึงแล้ว
ศักดิ์ศรีลูกผู้ชายเว้ย
คนอย่างมึงเนี่ยนะจะสู้อะไรกูได้
โอ้
สู้ร้อยครั้งรบร้อยครั้งมึงก็แพ้กูพันครั้งถ้าอยากให้กูไว้ชีวิตมึง
โห โอ๊ยเอ้ยเลิกไอ้โอ๊ยโอ๊ย
ให้กูไว้ชีวิต
เดี๋ยวก่อน
บอกว่าอย่า
เดี๋ยวไอ้เจ็บไม่เท่าไหร่กลิ่นอะไรแปลกๆวะ
ฝนมันตกฝนมันตกเออแดดมันไม่ค่อยมี
เหรอ มัน อับยังไงไม่รู้
เออแดดมันจะไม่ค่อยมี
เหรอ
ตุกๆนี่แหละ
กลิ่นแปลกๆอ่ะ
มันจะแดดเดียวก็ไม่ใช่สองแดดเดียวไม่ใช่
มึงเนี่ยมันปากดีนักนะ คนอย่างมึงเนี่ย
โอ๊ย
ต่อให้มึงจะดังมึงจะเก่งสักเท่าไหร่
ทำไม
มึงก็ต้องอยู่ใต้อุ้งเท้า
โอ้
ไม่ได้หรอก
โอ้โหมันไม่ได้เหยียบอย่างเดียวมันใช้นิ้วโป้งจิกลงไป
เนี่ยแล้วขอโทษที่มึงดูเอามือออกที่น่ะอะไรจะมันไหลตามง่ามนิ้วกูน่ะ
มันเละขนาดนั้น
โอ้โห
อ๋อเหงื่อ
ขออภัยครับพอดีดึงแต่ด้านบนด้านล่างไม่ได้ดึงมา
กูเกลียดไอ้คนภาคมากเลย
บอกแล้วว่าให้ไปฉีดโบท็อกซ์ให้ฉีดแต่ข้างบน
เออ
ก็ไปฉีดข้างบนไม่ใช่หรอ
ใช่
แม่งกลับถอกข้างล่างทุกทีเลย
ไอ้บ้าตะลึง
ไอ้ลามินถ้ามึงอยากให้กูไว้
มินทาเว้ย
มึงชื่ออะไรนะ
มินทา
เออไอ้มินทา
มาเอารามินจากไหนคนละเรื่อง
มาใคร
จูนไหมจูนไหม จูนไหม เอายอมแล้วยอมแล้วยอมแล้ว
ทีหลังไม่ให้ลิเกรวนก็หา
โอ๊ย เดี๋ยว แก้วจุกจริงๆมันอึกอึก อีตรงส้นมันลงไปอย่างนี้เลย โอ้โห
เนี่ย โอ้โหตายแล้ว
ทำไม
สกปรกหมดเลย
ลูกแก้ว คนอื่นเขาต้องการกันเป็นร้อยเป็นพันมึงมาเขี่ยทิ้งอย่างนี้เหรอ หมดเลย
ฆ่ากูเลยแน่จริงมึงฆ่ากู
กูไม่ฆ่ามึงหรอก
ทำไม
แต่ถ้ามึงไม่อยากตายนะอายุมึงเนี่ยอย่างน้อยเพิ่งจะ17 18
อุ้ยขอบคุณมากเลยชอบตรงนี้ ชอบตรงนี้
ถ้ามึงไม่อยากตายวันนี้นาทีนี้
ทำไม
เรียกสักคำสิ เรียกกูเนี่ยว่าแม่สักคำเรียกสิ เรียกได้ไหม
แค่นี้เหรอ
ไม่ยาก
แค่นี้เองอยากให้เรียกแค่นี้
ชีวิตมึงอยู่ในอุ้งมืออุ้งเท้ากูเนี่ย
โอ้โห กูไม่กลัวตายหรอกแต่กูกลัวน้องชายกู
อ่ะ กูเอาออกให้ก็ได้
อยากให้เรียกใช่ไหม
เออ
ได้
เรียกนะ
เรียกก็ได้
เรียกสักคำว่าแม่นะ
อย่าซึ้งๆเลยไหม
เอาซึ้งๆเลย
แม่ อีแม่เล้า ทำไม มึงจะทำไมกู
เรียกกูอีแม่แล้วใช่ไหม
ใช่
กูเอาใหม่ ไอ้ชั่ว
เอาสิ มาพ่อช่วยด้วย
ทันใดนั่นเองเจ้าโลกนารายณ์เห็นเข้าจึงฟันเข้าไปที่หลังของเลตยา
มินทรา ไล่ล่ามันลูก ไล่ล่ามันไหน ฆ่ามัน